สวัสดีครับ จาก BJBROTHERS นะครับ วันนี้เรามาดูกันว่า แผงกั้นจราจร มีวิธีการผลิตมาแบบไหนนะครับ โดยเริ่มจากการตัดเหล็กตามขนาดที่คุณลูกค้าสั่งมานะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมให้เป็นรูปทรงตามต้องการ เมื่อเชื่อมตามแบบที่ต้องการแล้ว ขั้นตอนต่อไปจึงมีการนำแผงกั้นจราจรไปพ่นสีฝุ่นนะครับ และอบด้วยความร้อนสูง เมื่ออบด้วยความร้อนสูงตามมาตรฐานที่ตั้งไว้ ส่งผลให้แผงกั้นจราจรมีสีที่เงา สดใส และมีรอยขีดข่วนยากนะครับ สามารถตากแดดได้นาน สีจางช้า กรณีที่คุณลูกค้าสั่งทำป้ายแบบเฉพาะนะครับ BJ จะดำเนินการทำป้ายและทำติดสติ๊กเกอร์ ตามแบบที่คุณลูกค้าสั่งมา เพียงเท่านี้เราก็จะได้แผงกั้นจราจรตามแบบที่คุณลูกค้าต้องการแล้วนะครับ สนใจสอบถามรายการสินค้าติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ